ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนตะการทุกคนนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องนะครับผม มาเบิ่งควายงามนะครับผมมาเปิดราคาควายหน้าคอกอีกคอกหนึ่งนะครับผมที่ยังบ่ทันเคยผ่านสื่อโซเชียลนะครับผม ก็อยากให้พี่น้องนะครับผมมาเยี่ยมมาชมกันนะครับผม ผ่านช่อง YouTube ของบ่าวเกมครับหนุ่มอุบลคนตะการนะครับผมเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของคอกเพิ่นเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนะครับพี่
ครับผมห้อยอัดครับ
หอยอัด
ห้อยอัดขอนแก่นครับ
ครับอ่าที่ตั้งอยู่ไสครับพี่
อยู่ บ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ครับพี่
ศูนย์แปดห้า สามหกห้าสองเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
ครับผมอ่ามื้อนี้จะเปิด ราคาจักโตครับพี่มื้อนี้เฮามี
วันนี้มีสามโตครับสามแม่ลูก
มีสามโตเนาะทั้งทั้งสามโตนี่เป็นแม่ลูกกันเบิดแม่นบ่
แม่นครับเป็นแม่ลูก
ตัวนั้นพี่ชายแล้วก็น้องสาว
แม่นครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ท้องพร้อมแล้วพี่เนาะ
ครับผม
อ่าก่อนอื่นก็
ทองก้องสยามครับ
เฮาไปเบิ่งรายละเอียดลำโตของควายเลยนะครับผมควายแม่นี่อ่ามีลูกมาแล้วจักโตครับพี่
สี่หาโตนะครับ
ประมาณตัวที่หาในท้องบ่พี่
ครับผมหาโตสีมากนะครับ
ส่วนสูงของเราเลยครับ
แต่ก่อนร้อยสี่สิบเจ็ดครับเดี๋ยวนี้มันมั่นหกเดือน ยังอยู่ร้อยสี่สิบห้านะครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมตอนนี้สถานะท้องของเขาเลยครับ
สี่สิบหก ทองก้องสยามครับ
ผสมจริง
หกเดือนผสมจริง
ก้องสยามของอ่าชัยวัฒน์ฟาร์มนะครับผม
ครับผม
หกเดือนนะครับผมประกันท้องเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ลูกนอกตัวน้อยเลยครับ
ลูกนอกลูกยกมงคลครับ
ลูกยกมงคลนะครับผมเป็นตัวเมียอายุจักเดือนละพี่
อันนี้อายุแปดเดือนครับ
แปดเดือนได้เอกสารมานำบ่พี่
ได้ครับ
ได้เอกสารมานำเนาะครับเนาะ
ควายออกอยู่กับคอกครับควายซุมีออกอยู่กับคอกหมดเลยครับ
อ๋อ คือพี่ซื้อแม่เขามา
ครับผม
ม่านโตเถิกมา
ครับ
มาออกอยู่กับคอกนี่แล้วก็ผสม
แมนครับ ผสมยกมงคล
อยู่กับคอกแล้วก็มาออกกับคอกเขาอีก
ครับผม ครับผม
อ่าเดี๋ยวเขาเบิ่งแม่กับลูกก่อนนะครับผมลูกนี่เป็นลูกหยกมงคลนะครับผมสายใบยกนะครับผมเป็นตัวเมียครับอายุแปดเดือนนะครับผม กับแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมตอนนี้ท้องใหญ่
ครับ
ปกติได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
สถานะส
มัน อ่างไงดึง
สถานะทองกล้องสยามครับผมของชัยวัฒน์ฟาร์มควายเผือกครับเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับผม อ่าตอนนี้เบิ่งครับรายละเอียดลำโตอ่างครับใหญ่ครับหนาลึกนะครับผมพี่น้องราคาเด้พี่
ราคาเปิดไว้สี่แสนครับแม่ลูก
เปิดแม่ลูกซื้อสองได้สามราคาสี่แสนบาทต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
ลูกตัวเมีย ครับผม
ครับพร้อมลูกในท้องหกเดือนประกันท้องเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ตำหนิสำคัญนี่ก็รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างครับ
บ่มีนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งครับรายละเอียดเบิ่งครับด้านท้ายนะครับผม หางนะครับผมเบิ่งครับเต่านมใหญ่ครับผมหางยาวครับที่สำคัญกับการจ่ายลูกครับ ลูกเบิ่งครับลูกตัวเมียนี่คือว่าแข้งขานะครับลำตัวดีครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับผมนี่ เบิ่งครับหางบ่สั่นครับเลยคอขาดีนะครับผมเป็นควายอ่างนะครับผมควายทรงลูก อ่างเลิกนะครับ สายน้ำนมนี่คือว่าสายน้ำนมใหญ่เลยนะครับผมเล็บน้อยกอดดี เล็บหนาม่นนะครับผมเบิ่งครับตัวนี้ประมาณลูกสี่หาในท้องเนาะพี่เนาะ
หาในทองครับผม
อ่าราคาสี่แสนบาทนะครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าก็เป็นควาย
เปิดไว้สี่แสนครับ
ระดับสูงนะครับผมควายใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับผมถือว่าหาบ่ค่อยมีแล้วนะครับผมอ่าอยู่น้ำตลาดนี่บ่มีเลย สูงซ้ำนี่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ถือว่าคนที่อ่าคนซื้อไปเก็บไว้เบิดแล้วนะครับผมควายสูงสูงร้อยสี่ห้าขึ้นก็คือว่ามาตรฐานครับพี่น้องขั้นร้อยห้าสิบก็น่าจะราคาเป็นล้านละตอนนี้
หาบ่มี
หาบ่มีแล้วนะครับผมก็เบิ่งเอานะพิจารณาเอานะครับผมคันผู้ใดอยากได้คันผู้ใดสนใจนะครับผม
อยู่อยู่
แล้วตัวผู้นี่เด้อพี่
ตัวผู้เป็นลูกเบิ่มพันล้านครับ
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านเอกสารเขามีอยู่แม่นบ่
ครับผม
เอกสารมีเนาะ
มีใบหลอดครบครับ
อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนนะครับผมส่วนสูงครับ
สูงร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่นี่ครับ
ร้อยสี่สิบสามครับผมเป็นตัวผู้สิบแปดเดือนนะครับผมเนี่ยลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง มึงครับ คอแข้งคอขานะครับผม กระทูขาหลังนะครับผมบ้อง
จับโยมดึงมันขึ้นไปทางนั้น
บ้องงามดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเบิ้งหน้าเบิ้งตานะครับพี่น้อง
งามงาม
อ่าเบิ้งครับ นี่ลูกเบิ่มพันล้านร้อยสี่สิบสามแล้วพี่น้องนะครับผม ส่วนสูงอายุสิบแปดเดือนครับเดี๋ยวเบิ้งหน้าตา เอาเบิ้งหน้าตากันอีก
กระถินถอยลูก
ครับ นี่ลูกเบิ่มครับตัวนี้สามอ่องพร้อมนะครับพี่น้องเบิ้งครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องอัตลักษณ์ชัดเจนเบิ้งแข้งขาครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นพอพันธุ์ได้ครับตัวนี้อนาคตดีนะครับผมนี่ เบิ้งครับงามๆเลยราคาเดี๋ยวพี่ตัวนี้
ราคาเปิดไว้แสนหาครับต่อรองใด
เปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับผมอีกบ่นานครับพี่น้องปีใหม่ก็น่าจะเริ่มผสมได้แล้วนี่ครับเบิ่งครับสูงครับผม แข้งขาโอ้ถือว่าอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตัวนี้ตาม
เขาเลี้ยงก็ได้สองปีเต็ม
ตัวใดครับ
ตัวนี้เขาเลี้ยง
อ่าประมาณไก่ฮอด
เกี่ยวเขานะครับได้สองปีแม่นครับ
เกี่ยวเขาอ่ะพฤศจิกาเนี่ยบอกฮะ
แม่นครับมันออกแม่นมันออกยี่สิบแปดตุลาครับ
พฤศจิ อ๋อตุลา
ครับ
ตุลายี่สิบแปดตุลานี่ครบสองปีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าเบิ่งครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับสายเลือดดีๆเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องนี่ถือว่าเป็นพอพันธุ์ได้นะครับผมตัวนี้หนาเขาเปิดครับ แต้มนี่ถือว่าชัดเจนเลยพี่น้องนะครับแต้มแต้มใหญ่ครับผมจำนะครับผมอ่องนี่ถือว่าสามอ่อม เป็นควายไทย แท้นะครับผม งามครับแข้งขาเล็บนะครับผมเป็นพอพันธุ์ได้ตัวนี้ครับผมพอพันธุ์ ในอนาคตนะครับผมคันผู้ใดมองหานะครับผมราคาบ่แพงนะครับผมถือว่าราคาตามพันธุกรรมครับผมแสนหาเปิดนะครับผม ควายผูนะครับผมพี่น้อง
คุยได้ครับ
ต่อรองได้อีกเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อู้เบิ่งครับบันท้ายพี่น้อง
สุกไป
สูงดีพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ลำตัวดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้น่าจับตามองนะครับผมทุนบ่หลายเอาไปคุ้มฝูงก็ได้ครับผมนี่ นี่ถือว่าพันธุกรรมนี่พันธุกรรมดีๆเลยนะครับเบิ่มพันล้าน แม่กับแม่ใหญ่ครับพี่น้อง ไข่กับไข่สองไข่นะครับผมเนื้อหนังนี่กำลังมากครับพี่น้องอายุเริ่มได้นะครับผมนี่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตัวนี้ก็บ่มีเนาะพี่เนาะ ราคานี่ตำหนิบ่มีเนาะพี่
บ่มีครับรับประกันหมดครับ
รับประกันทุกอย่างครับตำหนิเบิ่งครับพี่น้อง นี่ โอ้งามงามพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงครับอยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับผม มาเยี่ยมมาชมน้ำผีเล่า
มาเยี่ยมมาชมครับ
นะครับผม เนี่ยมาเห็นกับตานะครับผมมักก็ยังซื้อเนาะพี่เนาะ
ครับผม
บ่มักก็บ่เป็นหยัง
มามาเบิ่งซื่อๆก็ได้ครับกินน้ำกินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ
มาเบิ่งซื่อๆก็ได้นะครับผม มากินข้าวกินน้ำนะครับผมนี่ งามงามงามเขาข้อดีเด้อพี่น้องเบิ่งครับเป็นควายข้อหนาครับข้อบ่บาง แต่ว่าเป็นตัวสูงไปหนาบักคักเลยพี่น้อง เบิ่งแข้งจากแข้งขานะครับผมคอขาเง่านะครับผมนี่กระทู้ขาหลังนี่ครับเง่าๆนี่ยังจะยืดไปอีกนะครับผม แสนหาครับราคาก็ต่อรองได้อีกนะครับ สำหรับแม่ลูกนี่ก็ได้ลูกแม่แล้วก็ติดทองไปนํนะครับผมไปรุ่นเอาว่าจะออกสีดำหรือสีเผือกนะครับผมนี่ พอพอเขาเป็นควายเผือกครับเป็นลูกของแก้วฟ้าสถานะในท้องก็คือหลานแก้วฟ้า
ร้านเกียวฟ้า
เบิ่งครับควายตัวนี้ก็ทรงลูกดีครับพี่น้อง เบิ่งการจ่ายลูกครับขั้นผู้ใดเลี้ยง อ่าควายแม่พันธุ์นะครับผม อ่าจะเอาไปพัฒนานี่ก็เบิ่งให้เบิ่งลูกเขานะครับผมนี่เป็นลูกยกมงคลครับตัวนี้ เป็นหลานใบยกครับเบิ่งครับคอขาครับควายหน่อยตัวนี้แปดเดือนครับพี่น้องได้วัดบ่พี่แปดเดือนเนี่ย
แปดเดือนได้ร้อยสิบห้าครับ
ส่วนสูง ได้ร้อยสิบห้าแล้วเนาะ
ครับผม
ถือว่าพัฒนาการมาดีตามลำดับครับผม นี่เบิ่งไปยาวๆครับควายหน่อยเนี่ย เบิ่งมาพี่น้อง
กล้วยกำลังสัตว์
หนาหนาครับเบิ่งครับหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมเลยครับพี่น้อง ไหล่กว้างครับ แม่ควายถือว่าทรงลูก อยากติดผอมจังหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ช่วงนี้ <laughs> ขังบ่ค่อย
กล้วยเพิ่งแยกออกมาจาก ในบ้านครับ
อ๋อ ในบ้านเขา
มันเป็นมีฝูงหนึ่งอยู่ในบ้านครับ
อยู่ในบ้านก็มีอีกฝูงหนึ่ง
ครับผม
นะครับผมนี่ถือว่าแยกออกมาอีก
แยกออกมาซุ่มนี่มันราคาแพง
<laughs> ราคาสูง
ครับผมเลยเอาออกมาไว้เกี่ยวหญ้ากินล่องเบิ่งครับ
ในบ้านนี่ราคาถือกว่านี่ อ๋ออันนี้ว่าเลี้ยงพัฒนาเนาะ
ครับผม
นี่นะครับผมผู้ใดอยากได้นะครับผมสนใจแยกก็มี นะครับผมราคาแยกผูเอ้ยร่วมก็ได้เอาราคาร่วมก็ได้ชุดนี้เอาไปน้ำกันเบิดก็ได้
แยกก็ได้ครับ ร่วมก็ได้ แยกก็ได้ หมดก็ได้ครับแยกเอาแต่ลูกตัวแม่น้อยก็ได้ครับ
เบิด แต่แม่น้อยก็มีราคา
แม่นครับ
คอยมาคุยกัน
ครับผมมาคุยเลยครับมักยังมาคุยครับ
นะครับคันอยากอยากเอาไปน้ำกันเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเป็นต้นสายก็เอาไปยกชุดเลยนะครับผม
เอาไปเลี้ยงก็ได้ครับ
ส่วนตัวผู้ก็ผู้ใดอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง
ว่าแต่มักนำกันบ่ยาก
<laughs> ลำโตดีครับตัวผู้นี่ครับแม่ก็แม่น้อยก็อนาคตดีครับอนาคตไกลอีกตัวหนึ่งเบิ่งแข้งขายาวๆแม่ควายก็ถือว่าเป็นแม่บอกได้อีกนะครับผมยังให้ลูกอีกสบายครับอีกหลายปี นะครับผม ใหญ่ๆสูงๆอย่างซี่นะครับพี่น้อง ขั้นมักชื่นชอบนะครับผมเรื่องราคาก็พูดคุยกันมันสม
ครับผม มาคุยกันเลยครับ
ความจบความงามมันบอเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ ของพี่อ่ะ มีอย่างแนะนำอีกบ่ครับพี่
<laughs> เขามี
<laughs> ไอ้แล้วมีเขียงเนื้ออิหยังเขาแนะนำว่าคันผู้ใดอยากได้เนื้อจังซี่
อ๋อ
อ่า
แกมีเปิดเสียงเนี่ยอยู่บ้านโคกศรีนะครับ
อยู่ในบ้านโคกศรีเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับ
คันผู้ใดอยากได้เนื้อ
อยู่หน้าโรงพยาบาลสองครับ
อ่าหน้าโรงพยาบาลนะครับผม นี่ผู้ใดอยากได้เนื้อครับเพิ่นพี่เราก็เปิดเขียงเนื้อแล้วก็
เนื้องัวครับ
ซ้ำ อ่าเนื้องัวคันผู้ใดสนใจควายงามกะ
ควายงามก็มี
เบอร์โทรอีกรอบครับพี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามหกห้า
สามหกห้า
สองเจ็ดศูนย์หนึ่งครับห้อยอัดครับ
สองเจ็ดศูนย์ อ่าพี่อัดนะครับพี่หอยอัดนะครับบ้านที่ตั้งกับบ้านโคกศรีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าขึ้นตำบลยังพี่
ตำบลโคกศรีครับ
อำเภอเมืองเนาะ
ครับผม
จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่โอ้พี่น้องถือว่า เป็นคอกอีก
คอกอยู่หลังมหาจุฬาครับ
อยู่หลังอ่าโรงเรียน
มหาจุฬาลงกรณ์
มหาจุฬาเนาะ
ครับผม
นะครับผมนี่ขั้นผู้ใด อ่ามาบ่ถือครับพี่น้องโทรมาก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โทรเขามาก่อนแล้วก็คอยมาเบิ่งนะครับผม
ครับ
มาเยี่ยมมาชมนะครับผม
มีหลายตัวให้เบิ้งอยู่ครับ
มีหลายราคาถือกว่านี้มีบ่
มีครับราคาเริ่มตั้งแต่หมื่นกว่าสองหมื่นก็มีครับ
คันผู้ใดทุนบ่หลายก็มีเนาะ
ครับมีมีครับ
มีอีก คอกหนึ่งนะครับพี่น้อง
มีของอยู่ในบ้านครับ
อ่าอยู่ในบ้านเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นะครับผมหรืออยากเบิ่ง อ่ารายละเอียดเพิ่มเติมกะ ทาง Facebook หรือทางไลน์ก็คอยติดต่อมาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่เอา
เอา เอาเฟซมาครับ
อ่า Facebook เลยพี่
เฟซ เฟซบุ๊กผมซื้ออัตพลผาดวงดีครับ
ภาษาไทยเนาะพี่เนาะ
ภาษาไทยเลยครับ
พิมพ์อัธพลผาดวงดีเลยนะครับผม
ครับผม
อ่าไลน์นี่สามารถ add ทางเบอร์ได้บ่
ไลน์นี่เป็นอีกเบอร์หนึ่งครับ
อ๋อเป็นอีกเบอร์หนึงอ่ะบอก ไอ ดี ไลน์นะพี่
ศูนย์ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดศูนย์สาม
แปดเจ็ดศูนย์สาม อันนี้เบอร์ไอดีไลน์เนาะ
ครับอันนี้เบอร์ แมนครับผม
อ่าคันผู้ใดอ่าหาบ่พอก็โทรมาเบอร์หลักเราก็ได้
ครับผม
นะครับผมแล้วคอย add แล้วก็ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับที่บ่ได้ทายนะครับผมอยู่นี่นะครับผมเป็นควายราคาถูกกว่านี้หลาย
แมนครับ
หลักหมื่นนะครับผม
หลักหมื่นก็มีครับ
มีอีกจักโตครับพี่
มีอีก อยู่นั่นก็ สิเข้าสิบโตครับ
สิบเกือบสิบโตเนาะ
ครับ
ราคาหลักหมื่นเนี่ยนะเริ่มแต่หมื่นกว่าบาทเป็นต้นไป
แม่นครับ หมื่นกว่าบาทก็มี
<laughs> มีหลายราคาด้วยพี่น้องสำหรับตรงนี้มันเป็นควายเกรดเอ่อ เกรดควายพันธุกรรมควายพัฒนามาแล้วนะครับผมก็อาจจะราคาสูงแน่นะครับผมก็เบิ่งเอาพี่น้องคนที่จะเลี้ยงนะครับผมมักแบบใดก็เลือกเอาแบบนั้นตามต้นทุนของเฮาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ